นะคะเอาลองไปดูในสไลด์ทันทีเลย พอมาถึงตรงนี้ เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม เหนื่อยการปฏิบัติศาสนพิธี ช่วงนี้ก็มีพิธีกรรมอะไรกัน ปิดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทำที่ไหน ทำที่วัดทำที่วัดถูกไหมวัดพุทธหรือวัดคริสต์ วัดพุทธทีนี้เวลาเราไปเนี่ยเราทำยังไงไหนใครไปมาแล้วบ้าง อ๋อมีเยอะเอาพรณภาเชิญข้างหน้าข้างหน้านิดหนึ่งอธิบายขั้นตอนว่าเราไปปฏิบัติไปปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยเราทำแบบไหน นะคะลองเล่าให้เพื่อนฟังพอเข้าสู่ประตูวัดหนูทำยังไงเล่าไปเลยเรื่อยๆทำยังไงคะไปทำอะไรก่อน
เอาเงินไปบริจาคค่ะ ไปทำเอาเงินไปทำบุญแล้วก็เอาดอกไม้ไปไหว้พระประจำวันเกิดตัวเองแล้วก็เข้างานแล้วก็ เอา อะไร แผ่นทองไปติดลูกนิมิต แล้วก็ไป ทำบุญประจำวันเกิดตัวเอง
แค่นั้น แค่นั้นไหนของใครทำไม่เหมือนเพื่อน มีไหมใครไปมาอีก หาใครไปมาอีก เอาหนูมาเชิญค่ะเชิญ ค่ะ
ทำเหมือนกันค่ะแต่ว่ามีทีละครั้ง
อ๋อทำเหมือนกันแต่หนูเพิ่มการตีระฆังเข้าไปอีกทำไมต้องตีระฆังด้วย ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อเขาตีระฆังเนี่ยเขาเพื่อให้เสียงดังกังวานก้องไปถึงไหน สวนสวรรค์เลยว่าเราวันนี้เรามาทำบุญนะเรามาทำความดีนะ ตกลงตามนี้ ตามนี้เอาละ เด็กๆคิดว่าใช่ไหมเพื่อนทำถูกไหม ถูกเวลาเราปิดทองไปปิดทองก็ต้องไปเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนถูกไหมเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีแผ่นทองคำที่เป็นแผ่นๆเสร็จแล้วก็ไปไหน ไปพระไปไหว้พระในโบสถ์แล้วก็ไปปิดทองลูกไหนก่อน ลูกที่อยู่ข้างในในโบสถ์เป็นลูกที่หนึ่งแล้วก็ลงมาจนครบกี่ลูก ทั้งหมด9ลูกข้างนอกมีกี่ลูก8ลูกข้างในมี1ลูกถูกไหมเป็น9อันนี้เป็นขั้นตอนแต่ถ้าเราไปทำบุญตักบาตรที่วัดล่ะ ไปไหม ไปไม่ไปไปทีนี้ลองกลับมาดูหัวข้อนิดหนึ่งเพื่อความรวดเร็วนะคะกลับมาดูหัวข้อนิดหนึ่งวันนี้เราจะทำพิธีกรรมอะไรต่างๆหรือเราจะทำพิธีเกี่ยวกับศาสนาเราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องมีการบัญญัติมีการบันทึกเอาไว้ว่าจะต้องทำแบบไหนแบบไหนตามขั้นตอนแต่ในช่วงเวลาปัจจุบันขั้นตอนบางขั้นตอนก็ถูกรวบรัดแต่ไม่ได้ผิดทำให้กระชับรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างในสมัยก่อนเนี้ยเวลาเราบวชพระ หรือมีลูกชายหนึ่งคนจะบวชพระโอ้โหเตรียมงานเป็นสัปดาห์มีวันก่อนวันบวชวันบวชหลังวันบวชอย่างน้อยเนี่ยเตรียมงาน3วัน3วันพี่เรียนลองคิดดูนะ3วันเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไหมเยอะในช่วงนี้เศรษฐกิจมันทำไม มันไม่ดีเราต้องมีความประหยัดต้องให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่มีเวลามากถึงขนาด3วันส่วนใหญ่แล้วเวลาบวชพระหรือบรรพชาแล้วก็ใช้เวลามากที่สุดก็เพียง1วันเท่านั้นนะคะแต่ขั้นตอนในเรื่องของพิธีกรรมในวัดเนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้องแต่เรื่องที่บ้านก็อาจจะย่นย่อลงไปบ้างจาก3วันก็อาจจะเหลือเพียง1วันทีนี้พิธีกรรม ที่เราทำอยู่เป็นประจำ อันนี้คือการ ทำอะไรคะ เวลาทำบุญตักบาตรคุณครูสงสัยนิดหนึ่งเอาลองดูนะ เด็กสองคนเนี่ยไม่เหมือนกัน คุณตาคุณยาย พาเด็กมาสองคนคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนใส่รองเท้าอีกคนหนึ่งนุ่งเกงขาสั้นสงสัยเพิ่งหนีน้ำมาแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วครูถามว่าสองคนนี้ใครถูกหรือใครผิด
เด็กคนที่ใส่ เสื้อนักเรียน
ผิดเหรอคะผิดไหม ใส่ชุดนักเรียนเต็มยศเลยแต่งตัวหล่อพร้อมจะไปโรงเรียน อยู่ในเครื่องแบบอยู่ในเครื่องแบบผิดไหม ผิดไหมไม่ผิดไม่ผิด แล้วคนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ใส่รองเท้าอ่ะ ถูก คือตามแบบประเพณีโบราณหรือ ส่วนใหญ่ มันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ผิดแต่มันเป็นแบบแนวปฏิบัติที่เรายึดถือมาเวลาเราจะทำบุญตักบาตรใส่บาตรเราต้องถอดรองเท้าเพราะเราถือว่าพระที่เดินมาท่านทำไมคะ ท่านถอดรองเท้า ท่านติดดินเราจะสูงกว่าพระได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นคนจะใส่ก็เลยต้องถอด ถูกไหมคะต้องถอด ตามจารีตตามประเพณีของคนไทยของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธทีนี้ส่วนนักเรียนที่ใส่ชุดเต็มยศถือว่า อนุโลม นักเรียนจะถอดแล้วถุงเท้าล่ะ อย่างนี้เราก็ต้องถอดหมดเลยก็มาใส่กันใหม่สมมุติตำรวจทหารแต่งกายเต็มยศจะใส่บาตรทำยังไงถอดไหม ไม่ถอดไม่ถอดนะต้องใส่ได้นะอันนี้ต่อไป พิธี อันนี้ของศาสนาคริสต์นะผู้หญิงหลายคน ครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนับถือศาสนาพุทธก็อยากแต่งงานแบบคริสต์นะอยากถือช่อดอกไม้อยากจะมีอะไรนะ มีอะไรคลุมผมนะ ชอบแบบนั้นอันนี้พิธีการมันก็แตกต่างกันไป อันนี้พิธีกรรมของศาสนา แบบนี้ศาสนาอะไรเอ่ย อิสลามนักเรียนดูที่สถานที่นะเราผ่านไปแล้วตรงนี้ อันนี้ของพราหมณ์ฮินดูนะถ้าพราหมณ์ฮินดูเราก็จะเห็นคนใส่ชุดสีขาวมีพวงมาลัยมีสายศีลมีการเจิมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้คือพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ทีนี้เราจะเริ่มพิธีของศาสนา เราจะเริ่มกันที่ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา คุณครูจะให้นักเรียนเขียนหัวข้อเอาเขียนลงไปนะคะพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วเด็กๆก็เขียนลงไปว่าพิธีอะไรที่เด็กๆรู้จัก มีพิธีอะไรที่รู้จัก ที่เคยปฏิบัติ มีพิธีกรรมอะไรที่เราเคยปฏิบัติที่เราเคยทำมาก่อน นะ ทีนี้พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มันก็มีเยอะเพราะเรานับถือพุทธศาสนาถูกไหม ของศาสนาอื่นเขาก็มีเยอะแต่เราไม่ค่อยทราบเพราะเราไม่ได้นับถือศาสนานั้นส่วนใหญ่แล้วคนที่นับถือศาสนาใดก็จะรู้จักพิธีต่างๆของศาสนานั้นๆอย่างเรานับถือศาสนาพุทธเราก็จะรู้จักมากมาย เกี่ยวกับวินัยสงฆ์บ้างเกี่ยวกับวันสำคัญบ้างเกี่ยวกับชีวิตประจำวันบ้าง นะ เกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์วินัยสงฆ์ก็เช่นพิธีการบวช พิธีทอดกฐินพิธีทอดพระป่าอย่างเงี้ยเป็นของสงฆ์ถ้าเป็นพิธีวันสำคัญวันสำคัญนักเรียนรู้จักบ้างไหม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนารู้จักไหมคะ วันอะไรบ้าง ฮะวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาเหล่านี้นะคะ เขียนไปหรือยัง ที่เคยไปมาแล้วที่ทำแล้วมีอะไรบ้าง ข้างหน้าคุณครูเนี่ยเขียนไปหลายพิธีแล้ว ลองคิดนะลองคิดพิธีกรรมอะไรที่เราทำเกี่ยวกับศาสนาบ้าง แถวนี้ตอบหมดแล้วทุกคนเลยเอาลองดูข้างหน้ากัญญาพักเอาสักหนึ่งที่หนูเคยผ่านมาแล้วทำอะไรคะพิธีอะไรคะ
พิธีบวชค่ะ
บวชใครคะ
บวชพี่
บวชพี่คนข้างหน้า พิธีอะไรคะ ที่หนูจดไว้พิธีอะไรคะ ยังจดไม่เสร็จหนูตั้งใจจะจดว่าอะไร เคยทำบุญตัก
ถิ่น
ทอดกฐินเคยไปทอดกฐิน ที่เขียนไว้ลูก พิธีอะไรคะ
บวช
บวชใคร บวชพ่อ ผู้ชาย ทำบุญตักบาตร พิธีอะไรคะ
บาท
ทำบุญตักบาตร พวัต
ตักบาตร
ทำบุญตักบาตรหลังสุด บวชอะไรคะ
บวชให้พ่อ
บวชให้พ่อบวชเนนเหรอคะใช่ไหม บวชพ่อหรือบวชลูก
บวชผมนี่แหละครับ
บวชผมเขาเรียกบวชอะไรคะ
บวชให้พ่อ
บวชให้พ่อ
บวชเนร
ตัวเองอะตัวเองบวชนะเขาเรียกบวชอะไร
บวชเนรครับ
บวชเนนบวชเนนผู้หญิงข้างหลัง พิธีอะไรเอ่ย
ทอดกฐินค่ะ
ทอดกฐิน บวชหนูบวชเหรอคะ
พี่ค่ะ
พี่ พี่
ทอดกฐิน
ทอดกฐิน
ทำบุญขึ้นใหม่
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ คะ ทอดอะไรนะ ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าเอาปรบมือให้เพื่อนที่อยู่ทางซ้ายมือ ฝั่งนู้นติดเอาไว้ก่อนติดเอาไว้ก่อน ฝั่งนู้นอยากตอบมากเลยคะ ของหนูมีแปลกหนูแปลกหนูต้องวิ่งออกมาข้างนอกนี่ อ๋องานศพ ต่อไปเอาเขียนเลยได้แล้วทุกคนเลยที่เราเห็นกันเป็นประจำ นะ แต่งเหรอคะอ๋อบวชนะอย่างนี้เขาเรียกว่า <laughs> พิธี อุปสมบทเห็นไหม คนที่เป็นนาคมองเห็นอยู่ข้างหลังชุดขาวๆศีรษะโล้นๆข้างหลังผู้หญิงเนี่ยอันนั้นคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างหน้าลูกชายเดินอยู่ข้างหลังอันนี้กำลังถึงขั้นไหนคะขั้นตอนนี้ขั้นไหน แห่นาครอบอะไรคะ รอบโบสถ์นะรอบโบสถ์เพราะเห็นมีสระมีอะไรนะมีกำแพงแบบนั้นน่าจะใช่เลย นะมีเด็กตัวน้อยๆกำลังยืนถ่ายรูปอยู่อันนี้ขั้นตอนนี้มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามพิธีอุปสมบทนะ ต่อไป ทำอะไรคะ โอ้โหมากันเยอะอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าประเพณีหรือพิธีการทอดกฐิน ทอดกฐินใครเคยไปมาแล้วบ้างยกมือ โอ้กำลังอันนี้กำลังแห่กฐินเลยกฐินแบบนี้เขาเรียกกฐินอะไร มากันเยอะๆมากมายหลายคนกฐินอะไรคะ มีเหรอกฐินผ้าป่า ทอดกฐินผ้าป่าก็มาแจมได้มาร่วมได้อันนี้กฐินอะไร กฐินอะไร กฐินสามัคคีเคยได้ยินไหม ที่เขามาแจกซองกฐินนั่นน่ะแล้วก็ไปรวมกันหลาย หลายเจ้าภาพเหลือเกินเนี่ยเขาเรียกกฐินสามัคคี อ้าวผ่านไปละ ทอดกฐินต่อไป นี่ แต่งงานพระเกี่ยวไหมเกี่ยวเพื่อความเป็นสิริมงคลอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูว่าในพระพุทธศาสนาเนี่ยเรามีพิธีกรรมต่างๆเยอะแยะมากมาย ตั้งมีหลายเรื่องหลายอย่างด้วยกันก็ยกตัวอย่างให้ดูเพียงเท่านี้ส่วนของเด็กๆที่มีอยู่ก็ เพิ่มเติมลงไปนะคะเพิ่มต่อไป ของศาสนาคริสต์บ้าง ของคริสต์มีอะไรบ้างเอ่ย ฮะ แต่งงานโอ้โหชอบอย่างเดียวคืองานแต่งงานใช่ไหมเอ่ย ใช่ อันแรกของศาสนาคริสต์เขียนเป็นตัวอย่างบ้างนะคะเขียนตัวอย่างบ้าง เขียนตัวอย่างบ้าง อันแรกคือ พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์มันก็จะมีอยู่หลายพิธีด้วยกันนะคะ พิธีกรรมที่สำคัญสำคัญเรียกว่าพิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์นะก็จะมีกันหลายพิธีมีพิธี ศีลจุ่มพิธีศีลกำลัง พิธีสมรสศีลสมรสพิธีศีลบวชพิธีศีลมหาสนิทนะ แล้วก็พิธีศีลเจิมคนไข้แล้วก็พิธีศีลแก้บาปนะคะก็จะมีหลายอย่างเอาลองดูสักตัวอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เวลาเข้าไปในโบสถ์ ใครนับถือศาสนาคริสต์บ้าง มีการเจิม นะตรงนี้เขาเรียกพิธีศีลกำลัง ศีลกำลังนะฟังดูแปลกๆเราไม่ค่อยได้ยินศีลกำลัง เป็นพิธีที่กระทำเพื่อการยืนยันในการ นับถือศาสนาคริสต์ นะ เวลาเราจะเข้าไปในโบสถ์เราก็ต้องเป็นการยืนยันเหมือนเราแสดงตนถ้าชาวพุทธเนี่ยก็คือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ถูกไหมคะว่าเรานับถือพุทธนะ ส่วนเขาก็เหมือนกันก็จะมี ศีลกำลัง นะคะศีลกำลังเป็นการยืนยันในการนับถือศาสนาคริสต์ต่อไปตรงนี้อะไรเอ่ย พิธีแต่งงานเขาเรียกพิธีศีลสมรสนะศีลสมรสเขาก็ทำในโบสถ์นะทำในโบสถ์ ฮะพัด ว่าไงคะ อาจารย์ว่าไง อยากจะแต่งงานแบบนี้บ้างต้องหาเจ้าบ่าวนับถือศาสนาคริสต์แล้วล่ะ ทนารี ต่อไปต่อไป ต่อไปอะไรเอ่ย ศีลอะไรคะ ศีลอะไร พิธีศีลเจิมคนไข้ นะเจิมคนไข้เป็นพิธีที่บาทหลวงเนี่ยเจิมน้ำมันให้แก่คนไข้นะคะเพื่อสร้างกำลังใจ ให้ผู้ป่วยเนี่ยมีกำลังใจสามารถเอาชนะความเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะผู้ที่เจิมเนี่ยเป็นบาทหลวง นะเป็นบาทหลวงก็เอาน้ำมันมาเจิมให้กับคนไข้นะคะไม่ได้รักษาเอามาเจิมเพื่อเป็นการให้กำลังใจมีกำลังใจในการต่อสู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งต่อไป ของศาสนาอิสลามบ้าง เรามาดูศาสนาอิสลาม ที่เด็กๆจำได้น่าจะมีเรื่องอะไรบ้างคะ ที่ทำ5 ครั้งใน1 วัน พิธีอะไรเอ่ย พิธีละหมาดนะคะละหมาด ละหมาดทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความตั้งใจอันนี้คือการละหมาด ละหมาดนี้ทำเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อเป็นการเคารพกราบไหว้ต่อพระเจ้านะคะเพื่อเป็นการเคารพกราบไหว้ เหมือนเราสวดมนต์ไหว้พระกราบพระเหมือนกันแต่เขาทำ5 ครั้งต่อ1 วัน นะคะ ต่อไป น่ารักมาก ต่อไปพิธีอะไรเอ่ย พิธีมีอยู่ช่วงหนึ่ง1 เดือนเลยที่เขาต้อง เวลาดวงอาทิตย์ส่องแสงดวงตะวันขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทานอาหารเลย1 เดือนเป็นเวลา1 เดือนเขาเรียกถือศีลอะไรคะถือศีลอดถือศีลอดพอเวลาพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วถึงได้เริ่มทานอาหารหรือทำอะไรที่ทำให้อิ่มสบายได้นะก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเวลา1 เดือนเพราะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงของการชำระจิตใจการทำความดี นะคะเป็นเวลา1 เดือนเขาก็จะไม่เบียดเบียนไม่รังแกไม่ทำอะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันนี้คือ1 เดือนเขาเรียกถือศีลอด อีกพิธีหนึ่งที่สำคัญมากสุดๆเป็นที่ใฝ่ฝันของชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามก็คือการไปประกอบพิธีที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียประกอบพิธีอะไรคะ เขาเรียกพิธีอะไร พิธีฮัจญ์นะพิธีฮัจญ์ก็จะไปทำที่ นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ผู้ที่จะไปเป็นเด็กไม่ได้ต้องเป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะแล้วร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะเดินทางได้มีสุขภาพดี นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญประกอบพิธีฮัจญ์ ทีนี้ลองไปดูศาสนาอื่นบ้างพราหมณ์ ทำอะไรเอ่ย เคยเห็นบ้างไหมเคยเห็นไหมไม่เคย ทำอะไรเนาะผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ ทำพิธีอะไรเอ่ยอันแรกที่น่าจะเคยเห็นบ้าง พิธี บูชาเทวดา นะเวลาบูชาเทวดาหรือบูชาเทพทั้งหลายเนี่ยเขาจะใช้ไฟแล้วก็เอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาเผาใส่ลงไปมันก็จะส่งกลิ่น นะคะไปอันนี้คือบูชาเทวดา เขาเรียกบูชาเทวดาเขาจะแตกต่างกันไป อีกพิธีหนึ่งก็คือพิธีอะไร พิธีอะไร ดูที่พิธีอะไรเอ่ย พิธีแต่งงานนะแต่งงาน เลือกได้นะเนี่ย นะพิธีแต่งงานเพราะฉะนั้นอันนี้ให้นักเรียนดูเรื่องราวคร่าวๆว่าพิธีกรรมของศาสนาแต่ละศาสนานั้นสิ่งที่สำคัญนะคะสิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติคือเราจะต้องทำตามให้ถูกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์หรือศาสนาอื่นๆในเรื่องของศาสนาพิธีหนึ่งต้องทำให้ถูกขั้นตอน สองต้องทำด้วยความตั้งใจ ตั้งใจไหมคะ เวลาใส่บาตรเนี่ยตั้งใจไหม ตั้งใจต้องทำด้วยความตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ และในปัจจุบันเราจะต้องสะดวกแล้วก็ประหยัด พิธีกรรมของเราต้องสะดวกแล้วก็ประหยัด อะไรที่มันฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้เราจะใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเข้าใจหรือเปล่าคุณครูก็เลยมีแบบทดสอบมาให้เด็กๆลองทำดูวันนี้ถ้าใครได้เกินครึ่งแสดงว่าเข้าใจนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดมาให้ทำ10 ข้อ 10 ข้อ เขียนลงไปเลยข้อ 1 ถึงข้อ 10 ทำเป็น2ช่องนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ขึ้นใหม่6 7 8 9 10ทำสองข้าง เอามาดูนิดหนึ่ง อ้าวหนูเอามาให้เพื่อนดูนิดนึง เดี๋ยวนะลบได้ทำได้วิธีการ แบบนี้แบบนี้มองเห็นชัดไหม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าทำแบบประหยัด อยาก